สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเวสซายนะคะ จะมาอยู่กับพี่ฝนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออ อันนี้คือนางเอกใหม่จ้ะนางเอกใหม่ของช่องพี่สายัณห์ วันรุ่งเพราะว่าฝากน้องเขาด้วยนะจ๊ะ แฟนใหม่ของทิดยักษ์ <laughs> นี่วันนี้ว่าเอาน้องเขาไปเล่นMV น้ำแล้วก็ มาเล่นคลิปนะให้ FC ทุกคนได้เห็น ช่องนี้ช่องสาวๆสวยๆมาเนี่ยเอ้า หาว่านี่ก็ขี่คุยได้ปะ โอ้ยตื่นไปเนี่ย ฮะตื่นไป
ตื่นแล้ว
เด้ ผู้สาวงามบ่
งามอยู่
มักบ่ มักไว้แหละจะลืมแล้วว่าสาวน้ำอ่ะ บ่เอาแล้วว่าสาวน้ำ บ่เอาแล้ว สาวเดือนเด้ บ่เอาแล้วโอ้ยได้น้องชายแล้วบ่เอาเลย โอ้ได้กันอีกเลยแม่นะฝากน้องชายเลยเด้ออาหมู่บ้านหยังกะน้องลืมแล้ว
คะ
หมู่บ้านหยังบ้านโตไหม
อยู่บ้านหนองไผ่สุกเกษมค่ะ
เอออันนี้ก็จะมารับ น้องเขาไปถ่ายคลิปแล้วก็ จะมาหาทุกวันมาทุกวันไหม
ฮะ
มาเสมอปะ
มาเสมออยู่
เบอร์ได้ผู้สาวเลยมาเลยปะ ฮะ
ฮะ
เอาบ่เนี่ย
เอาอยู่
เด้ น้ำบ่เอาแล้วบ่
บ่
โอ้ยน้ำฟังเด้อ
ก็เอาแล้ว
ที่ยังบ่เอาแล้วเพิ่นได้น้องสายแล้ว เฮ็ดจังไดเวลาจีบผู้สาวเฮ็ดจังได ฮะ เวลาจีบผู้สาวเฮ็ดจังได
ฮะ
เฮ็ดจังไดจีบผู้สาว มีดอกไม้ให้เพิ่นบ่ล่ะ
บ่มี
มีดอกไม้ให้เขาอยู่บ่
มีอยู่
อยู่ไส โอ้ อันนี้เราจีบผู้สาว ให้จังซี่แล้วเหรอ เฮ็ดจังไดให้เขา
ค่ะ
เออถ้าว่าจีบผู้สาว บ่ขอเบอร์ว่ะ
ฮะ
บ่ขอเบอร์เขาว่ะ
เออ
บ่เอาไลน์ว่ะ <laughs> มื้อนี้ก็อยู่คอนเสิร์ต พาน้องสายมาด้วย เอา ยามไปใกล้ๆ หันหน้ามา หันหน้าหาผู้สาว พอดีเลย <laughs>
ก็บ่เป็น
พอดีเลย ฝากด้วยนะจ๊ะน้องทรายอยู่ช่องของพี่สายัณห์ วันรุ่งเพราะว่าจะมาถ่าย FC ให้เห็นทุกวันแต่ว่าบางมื้อกับบ่ว่างบางมื้อเพิ่นก็ว่าง หานางเอกใหม่ให้ทินยักษ์ น้องน้ำก็ไม่เอาน้องเดือนก็ไม่เอาแล้วเนาะ ใช่ไหม เปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ย ได้ไหมลืมเก่าคือพ่อใช่ไหม อย่าเอานิสัยพ่อไม่ใส่ดิ <laughs> ฝากน้องทรายด้วยเด้อน้องทรายร้องเพลงเป็นปะ
คะ
ร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็นนะคะ
เหรอ
แต่ว่าเต้นได้
อ๋อพอได้อยู่ เต ต้นให้ดูหน่อยดิ เออ โอ้ เต้นเป็นเลยนะ นางเอก นางเอกงาม เต้นแบบวัยรุ่นดู เต้นแบบวัยรุ่นดู เต้นแบบเกี้ยวหาผู้สาวดิ โอ้ย ได้เห็นผู้สาวงามบ่ได้เนาะ ยิ้มเนาะ ยิ้มใหญ่เลยเนาะ กลับบ้านก็สินอนดี ฝันดีเนาะ แม่นบ่ ฝากน้องทรายด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่น้องใหม่ นางเอกใหม่ เอาเต้นแบบวัยรุ่นดู โอ้ แอวดีเธอว่าแอวดี อ่ะ เริ่มแล้วแอวดี เห็นไหม ของแค่แอวดี เฮ็ดนำเขาแม่ ฮะ เฮ็ดมึงดู แอวดีๆ คือเขาบ่ แม่ สู้เขาบ่ได้ เขาบ่เอาเด้อ เอาให้มันได้ เอาเซ็กซี่ที่สุดเด้อ นี่ขอเต้นครั้งแรกแล้ว โอ้ย อยากอายเขาแล้ว เอามึงเขาเต้นแหม ถามน้องเขาจะกินน้ำหยัง ซื้อ สิเลี้ยงบ่ เลี้ยงผู้สาวบ่ เลี้ยงบ่ เลี้ยงน้ำน้องเขาบ่ เลี้ยงน้ำบ่ เด้ ถามมันจะกินน้ำหยัง กินน้ำหยัง ที่ญาติสิเลี้ยง
น้ำแดงก็ได้ค่ะ
โอ้ย กินน้ำแดงคือกันเลย <laughs> ไปซื้อให้เขา เพื่อนๆ กินน้ำอะไร
เหมือนกันค่ะ
เออ
น้ำแดง น้ำส้ม
น้ำแดงเด้อ กุมารน้อย ไปซื้อให้เขา พากันไปซื้อน้ำแล้ว ใจดีเถอะวะ น้องสาย อยากเลี้ยงเขาจักขวด เลี้ยงมัน เลี้ยงหลายปานใด โอ้ เลี้ยงมัน 1,000 เลยเหรอ เออ เด้อ
หรือว่าอยากให้พี่ฝ่ายนวด พี่ฝ่ายเพิ่นเป็นหมอนวดเก่าค่ะพี่น้องคะผู้ใด
มีการช่วยกันอีก
ปวดแขนปวดขาย่างไปหาให้เพิ่นนวดให้เด้อ แล้วก็มื้อนี้พิเศษราคาแค่ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ จากปกติ 300 พุ้นได้แม่ <laughs> ซึ่งมื้อนี้นะคะได้ราคาพิเศษนะคะ แล้วก็มื้อนี้ศิลปินมากหน้าหลายตา บนของเฮาบ่ว่าสิเป็นดีเจชื่อดังก็มา แต่ไม่ปรากฏตัว
มื้อนี้กลับบ้านไปก็จะ
ครับผม มื้อนี้นะครับ
ดีใจว่าเห็นผู้สาวงาม
ได้รับความสุขเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ
มื้อหน้ามาหาเพิ่นได้ไปแสดง
ที่พี่น้องเคยติดตามฟังในรายการวิทยุนะครับ
มาหาบ่
แม่นค่ะ
นะครับ จากทางทีมงานสมุนไพรวี
ให้มาบ่เนาะ บ่ให้มาดอก
มีออกอากาศทางสว่างแดนดินนะครับ คลื่นพี่สาวน้อยเมืองสว่าง
102.